เครื่องเล่นต่างๆ บนเรือลูกเรือสามารถเล่นได้ไหม เช่นสวนน้ำลานกีฬาอะไรต่างๆ หลักๆเนี่ยจะได้เฉพาะผู้โดยสารเฉพาะแขกนะครับ แต่ลูกเรือก็จะมีวันที่เล่นได้แผนกฝ่ายบุคคลก็จะประกาศว่าวันไหนที่เล่นได้สำหรับลูกเรือนะครับ ก็โอเคนะผมเข้าใจได้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้โดยสารเนี่ย แล้วเจอแต่ลูกเรือเป็น 900 คนเป็นพันคนมาร่วมเล่นกับเราเนี่ย มันก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวถูกไหม เขาก็เลยแยกว่าวันไหนที่ลูกเรือเล่นได้ครับ แต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ เช่นพวกปีนหน้าผา พวกสวนน้ำสนามกีฬาอะไรต่างๆครับ วันนี้มาถ่ายพระอาทิตย์ตกให้ทุกคนได้ดูนะครับที่ทะเลอลาสก้านะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ประมาณ 17 องศาครับ ความเร็วเรืออยู่ที่ 17 นอตครับ ตอนนี้เป็นเวลา2ทุ่ม10 นาทีครับ แสงยังสวยอยู่เลยครับ ดูครับ สวยมากบนเรือก็จะมี fitness center ด้วยครับตรงเนี้ยครับ ลูกเรือก็ใช้ได้ตลอดครับ ใช้ร่วมกับแขกได้ ขึ้นมาสูดอากาศครับ อากาศสดชื่นมากตรงนี้ครับ สวยด้วยครับ ดู